ในที่ประชุมครม.วันนี้มีหลากหลายเรื่องค่ะ แต่เรื่องหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีได้กำชับกับผู้ที่เกี่ยวข้องในครม.ให้ไปบอกกับหน่วยงานในสังกัดของตัวเองเลยว่าจะต้องบูรณาการการทำงานจะต้องเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆให้ที่เกี่ยวข้องกับกรณีของตึกสตง.ถล่มท่านนายกท่านบอกเป็นปัญหาอย่างมาก
อีก อีกเรื่องหนึ่งที่มันได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากก็คือในเรื่องของการเยียวยา
อืม
นายกบอกช่วยไปดูหน่อยกรมบัญชีกลางให้สอดคล้องกับความเสียหายตามความเหมาะสมด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกอะร้าวเลิ้วได้หลักร้อยหลักพัน
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งทางกทมเองก็บอกก็ระเบียบมันเป็นอย่างนี้จะทำยังไงอะ
ใช่ค่ะบางคนออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางโลกออนไลน์เลยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าร้าวลึกเลยนะแต่สิ่งที่ได้ก็คือเจ็ดสิบห้าบาท <laughs> แบบนี้ก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะดังนั้นเรื่องราวแบบนี้จึงจำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะท่านพูดในที่ประชุมครม.ท่านบอกว่าก่อนหน้านี้ท่านเคยสั่งการกันไปเรียบร้อยแล้วว่าให้ดำเนินการเรื่องของการสืบสวนสอบสวนกับกรณีอาคารของสตง.ถล่มอย่างละเอียดแล้วก็ให้มันมีความคืบหน้านำตัวผู้ที่กระทำความผิดมารับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นให้ได้แต่ท่านบอกว่าตอนนี้การดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำความผิดนั้นพบว่าการสอบสวนข้อเท็จจริงของเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ฮะ
ยังไม่ได้รับความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานเท่าที่ควรเลยนะคะก็เลยต้องสั่งการกันแบบนี้เลยค่ะอย่างกรณีของหน่วยงานไหนก็ตามที่เกี่ยวข้องท่านบอกว่าให้ส่งเอกสารข้อมูลต่างๆให้ตำรวจสามารถนำไปสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุให้ได้โดยเร็วที่สุด และที่ต้องมีความร่วมมืออีกหนึ่งเรื่องก็คือสตง.เองด้วยในส่วนของสตง.ท่านนายกก็บอกว่าจะต้องส่งเอกสารทั้งหมดรวมไปถึงรายงานผลของคณะกรรมการตรวจสอบที่พบว่ามีผู้รับจ้างผิดสัญญาแต่ว่าไม่มีการยกเลิกสัญญาตามเวลาที่กำหนดตั้งแต่เดือนมกราคมนั้นจะต้องเอาหลักฐานตรงนี้ไปส่งให้กับตำรวจด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังให้กรมอุตุนิยมวิทยากรมทรัพยากรธรณีส่งรายงานผลกระทบจากแผ่นดินไหวในบริเวณกรุงเทพมหานครให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยด่วน นอกจากนี้ยังให้กรมบัญชีกลางซึ่งดูแลในเรื่องมาตรฐานในการจัดซื้อจัดจ้างและคุณภาพของวัสดุก่อสร้าง ร่วมมือในการตรวจสอบโดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับการดำเนินการตามกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างและอำนาจในการบอกเลิกสัญญากับบริษัทที่ทำผิดระเบียบ
ในส่วนของกรมโยธาธิการและผังเมืองของกระทรวงมหาดไทยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญที่จะต้องไปตรวจสอบเรื่องของการออกแบบการก่อสร้างแล้วก็ไปดูเรื่องของการตรวจรับงานในอาคารของสตง.ด้วยท่านย้ำว่าให้กรมโยธาธิการและผังเมืองให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่ส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะท่านก็บอกว่าให้ไปร่วมมือกันกับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีเรื่องของมาตรฐานของเหล็กและคุณภาพของปูนที่ไม่ได้มาตรฐานและก็ต้องไปดำเนินการเรื่องของกรณีการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวที่ผิดกฎหมายหรือว่านอมินีกับเรื่องฮั้วประมูลสองเรื่องนี้ท่านบอกต้องทำให้เด็ดขาดเลยนะคะ
ส่วนการเยียวยาเนี่ยผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยที่อาศัยแล้วก็เกิดผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวเนี่ย มีข้อร้องเรียนมา นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าการเยียวยาค่าเสียหายตามหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางเนี่ยยังไม่สอดคล้องกับความจริง ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทั้งกรมบัญชีกลาง กรมป้องกันภัยและสาธารณภัย กรมโยธาธิการกรุงเทพมหานครเนี่ยเร่งหาแนวทางที่เป็นไปได้ในการปรับแก้ไขระเบียบหลักเกณฑ์ให้มีความยืดหยุ่นและสามารถจ่ายเยียวยาให้สอดคล้องกับสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งนี้จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับเงินประกันภัยที่ทางอาคารได้รับจากบริษัทประกันภัยเพื่อซ่อมแซมอาคารที่ได้รับความเสียหายอยู่แล้ว
คือท่านนายกท่านต้องย้ำแบบนี้เพราะว่าบางคนออกมาโพสต์ข้อความค่ะคุณผู้ชมบอกว่ามีการได้รับเงินเยียวยาตรงเนี้ยน้อยเหลือเกินแต่ต้องไม่ลืมนะคะว่าบางทีอาคารบางอาคารเนี่ยเขาทำประกันภัยของตัวเองอยู่แล้วเขาก็ได้เงินในการช่วยเหลือจากบริษัทประกันภัยอยู่แล้วต้องแยกกันค่ะถ้าคุณได้ในส่วนของเอกชนที่ได้จากประกันภัยอยู่แล้วคุณจะเอาจากทางภาครัฐเนี่ยก็ต้องดูเหตุและผลในการได้รับเงินด้วย
ครับ ฮะ ต้องไม่ซ้ำซ้อน เพราะว่าในในแง่ของนิติบุคคลอาคารสูงเนี่ยเขาก็จะมีระบบประกันภัย
ใช่ค่ะ
อืม
ฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีท่านแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการขันน็อตเรื่องตึกถล่มสตงกันหน่อยค่ะ
ก็จะมีการตามเรื่องหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางค่ะที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงนะคะครม.ก็จึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะทั้งกรมบัญชีกลางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมโยธาธิการและกทมนะคะเร่งหาแนวทางที่เป็นไปได้ในการปรับแก้ไขระเบียบแล้วก็กฎเกณฑ์ให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะและที่สำคัญก็คือว่าจะต้องไม่ ซ้ำซ้อนนะคะกับเงินประกันที่ทางอาคารต่างๆที่ได้รับความเสียหายเนี่ยได้รับจากบริษัทประกันภัยค่ะ
มาดูเรื่องของการปฏิบัติงานรื้อซากตึกของสตงกันบ้างแล้วกันค่ะเพราะว่าทางกรุงเทพมหานครก็ยังคงทำหน้าที่เป็นส่วนในการรับผิดชอบในพื้นที่ย่านจตุจักรนี้อย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้กทมเองก็เพิ่มเครื่องจักรหนักและเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่มากขึ้นนะคะมีการสลับหมุนเวียนกันเพื่อจะได้ทำงานกันอย่างต่อเนื่องและก็ให้เป็นไปตามเป้าหมายเพราะเขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาต้องการจะลดระดับความสูงของซากตึกให้ได้เหลือมาถึงชั้นที่หนึ่งภายในสิ้นเดือนนี้เบื้องต้นก็คาดว่าจะแล้วเสร็จตามที่คาดการกันเอาไว้นะคะและตลอดช่วงบ่ายของวันนี้เองเจ้าหน้าที่ของกทมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยยูซาเองรวมไปถึงอีกหลายหน่วยงานก็นำเครื่องจักรกลที่เป็นเครื่องจักรหนักสลับหมุนเวียนกันเข้าไปนะคะการรื้อซากค่ะเขาทำทีละชั้นทีละชั้นนะคะประกอบกับดูด้วยว่าจะพบในส่วนของร่างของผู้ที่เสียชีวิตหรือไม่อย่างไรนะคะเพราะว่าจะต้องนำร่างของผู้ที่เสียชีวิตนั้นไปพิสูจน์หลักฐานไปพิสูจน์ในเรื่องของอัตลักษณ์บุคคลด้วยนะคะ ทางท่านพลโทตรีวาที อัศวุฒิมางกูล ผู้บังคับการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจท่านบอกว่าจนถึงตอนนี้สามารถยืนยันการเสียชีวิต แล้วก็นำศพและก็ร่างส่งให้กับญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาได้แล้วจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คนนะคะ
ส่วนกรณีเหล็กเส้นเนี่ยที่ไม่ได้มาตรฐานวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยออกมายืนยันนะครับว่าอุปกรณ์เครื่องมือตรวจวัดค่าเหล็กเนี่ยของสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มาตรฐานเพราะสามารถตรวจสอบค่าโบรอนได้ถึง หนึ่งขีดหนึ่งสี่ศูนย์ พี พี เอ็ม ไม่ได้เป็นไปตามที่บริษัทกล่าวหาอีกทั้งกระบวนการเก็บตัวอย่างก็เป็นไปตามมาตรฐานมอก.โดยเฉพาะการเข้าไปตรวจครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดก่อนสั่งปิดโรงงานผลิตโดยบริษัทซินเคอร์หยวนเนี่ยส่งจดหมายถึงสมอ.ให้เข้าไปตรวจซ้ำหลายครั้งแต่ผลก็ยังเหมือนเดิมซึ่งการรับรองมาตรฐานหากค่าตกเพียงตัวเดียวก็ถือว่าตกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมยังบอกด้วยว่าสิ่งที่ทีมกฎหมายบริษัทแถลงเมื่อวานนี้พูดไม่หมด และยังไม่ตอบหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องฝุ่นที่มีมากถึง ห้าหมื่น กว่าตันแต่แจ้งแค่ สองพัน ตันส่วนที่อ้างว่าไปฟังความคิดเห็นจากอดีตข้าราชการมอก.เนี่ยสมอ.เนี่ยที่เกษียณแล้วเนี่ยก็ขอให้ไปตรวจสอบดูให้ดีเพราะการตรวจสอบย้อนหลังไปถึงปีหกหนึ่งบริษัทเนี่ยได้มอก.มาอย่างถูกต้องหรือไม่เพราะหากผลิตด้วยเตา ไอ เอฟ จะต้องมีกระบวนการปรับปรุง ให้น้ำน้ำเหล็กในบริสุทธิ์แต่จากการลงพื้นที่เนี่ยทีมสุดซอยเนี่ยไม่พบกระบวนการ
เรื่องเหล็กก็ตรวจสอบกันไปนะคะ แต่ว่าเรื่องของคดีที่ทางกระทรวงยุติธรรมรวมไปถึง ดี เอส ไอ ตรวจสอบก็จะไปเกี่ยวข้องกับกรณีของนอมินี กรณีของการหัวประมูลนะคะ วันนี้ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านก็บอกว่าบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ สิบ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้เขาออกมาบอกใช่ไหมคะว่าเขาจะมีเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากตึกเหตุของสตงถล่มเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท และเขาก็บอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการประสานกับกระทรวงยุติธรรม ทางท่านพันตำรวจเอกทวีเนี่ยท่านบอกเลยนะคะว่ากรณีเงินช่วยเหลือตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของมนุษยธรรมค่ะมันจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีทางอาญา ดังนั้นที่หลายคนกังวลกันว่า เอ๊ะ เขาให้เงินเยียวยาแล้ว เขาช่วยเหลือแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาแทรกแซงคดีทางอาญาของเราหรือเปล่า ท่านรัฐมนตรียุติธรรมท่านยืนยันนะคะว่าแทรกแซงไม่ได้ แม้ว่าจะอ้างว่าเป็นรัฐวิสาหกิจของจีนก็ตามนะคะ และเบื้องต้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการประสานจากทางการจีนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนี้ เพียงแต่ว่าที่เขาบอกว่ามีเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท มันก็เป็นเพียงแค่คำให้การที่ให้ไว้เมื่อวานนี้ ก็ไม่มีผลต่อเรื่องของการลดโทษ และก็เชื่อมั่นว่าจีนแทรกแซงคดีไม่ได้ด้วย มีเสียงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
เรากับจีนมีความผูกพันนะก็แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลจีนหรือคนไทยเราต้องอำนวยความยุติธรรมให้ตามหลักกฎหมายนะครับ ซึ่งซึ่งก็เชื่อว่ารัฐบาลจีนก็พูดเสมอว่าเขาเคารพในกฎหมายไทย สำหรับตัวผม ก็น่าจะแทรกแซงไม่ได้นะก็เราเราว่าตามกฎหมาย กระทรวงยุติธรรมเป็นกระทรวงเดียวที่ ไม่มีอำนาจที่จะไปทำตามนโยบายเราทำได้ภายใต้กรอบกฎหมายเท่านั้น ไม่ไม่มีไม่มีคือเราในชั้นพนักงานสอบสวนเราก็ไม่ได้ให้ประกันเนี่ยก็ถือว่าเราก็ทำตรงไปตรงมาแล้วถ้าเราไปไปว่ามีความกดดันเราก็ต้องควรจะให้ประกันในชั้นพนักงานสอบสวนแหละ ก็เป็นเป็นเรื่องที่น่ายกย่องน่าชื่นชมนะคือคือรัฐบาลจีนกับบริษัทเนี่ยเขาคงไม่ได้มาปกป้องบริษัท แต่ว่าเขาก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเรื่องนี้ด้วยเพราะมันเสียภาพพจน์ของทางจีนทราบว่าทางจีนเขาก็ส่งผู้เชี่ยวชาญ มาทำการ มาตรวจสอบคนของเขาเองว่าทำถูกกฎหมายไหมแล้วทำไม ถ้าทำถูกแล้วทำไมตึกมันถึงถล่มนะฮะซึ่งในวันนี้ ทางกรมสอบสวนเรื่องนี้ก็ให้เร่งรัดเพราะว่าเรื่องที่ อยากให้แยกกันเรื่องโนมินีกับเรื่องที่ที่ที่ตึกรวมถึงเรื่องสัญญาต่างๆซึ่งทราบจากตัว พนักงานสอบสวนว่าสตง.ได้ส่งแบบ มา แต่จะครบทุกทุกแบบไหมแต่สตง.อ้างว่าครบนะฮะ วันนี้ทาง ดี เอส ไอ ก็เราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญที่อาจจะต่างกับทางรัฐบาลเพราะว่า ดี เอส ไอ อยากจะใช้ผู้เชี่ยวชาญของศาล และผู้เชี่ยวชาญเช่นสภาวิศวกรอย่างเงี้ยมันเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับเงินจากงบประมาณที่เป็นองค์กรแล้วก็เราเราเชื่อว่า หน่วยงานพวกนี้อย่างน้อยเรามีกฎหมายรองรับ รวมถึงตอนนี้ก็ สอบทั้งกรมโยธาสอบทุกฝ่าย ก็เร่งเร่งรัดอยู่นะครับ
สำหรับการหาสาเหตุตึกสตงถล่มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็ย้ำนะครับว่า ดี เอส ไอ และเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งคดีแยกออกจากกันคดีจัดซื้อจัดจ้างหัวประมูลคดีนอมินีนอกจากนี้ยังมีคดีที่เกี่ยวเนื่องคือบริษัทเหล็กที่ใช้ใบกำกับภาษีปลอมในปี ห้าเก้าถึงหกสิบ หลังปี หกสิบ มีการซื้อเหล็กจากบริษัทนี้หรือไม่โดยศาลฎีกาได้ตัดสินเป็นแนวทางไว้แล้วจึงกำชับพนักงานสอบสวนทำงานให้รอบคอบส่วนสามคนไทยที่เป็นกรรมการบริษัทไชน่าเลเวล ก่อนออกหมายจับได้ตรวจสอบทุกประเด็นแล้วแม้จะเป็นผู้ถือหุ้นจริงก็ต้องดูที่มาของเงินรวมถึงการโอนหุ้นและตรวจสอบสถานะทางภาษีด้วย
ไปดูเรื่องของการตรวจสอบหาสาเหตุตึกสตงถล่มซึ่งมีคณะกรรมการชุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านสั่งให้ทางกระทรวงมหาดไทยตั้งขึ้นมานะคะก็มีทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นหน่วยงานหลักละค่ะวันนี้คุณพงษ์นราเย็นยิ่งอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองท่านให้สัมภาษณ์นะคะว่าการตรวจสอบเรื่องของการออกแบบได้มีการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ชั้นสูงเพื่อเป็นการวิเคราะห์เรื่องของการออกแบบว่ามันมีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างที่มันทำให้อาคารนั้นพังถล่มลงมานะคะท่านบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการทำแบบจำลองมีสี่สถาบันการศึกษาร่วมมือกันกับทางกรมโยธาธิการต่างคนต่างทำกันและเดี๋ยวเอาทั้งหมดมาเปรียบเทียบกันค่ะจะได้มาสร้างแบบจำลองร่วมกันซึ่งการสร้างแบบจำลองเหล่านี้นะคะท่านอธิบดีโยธาท่านบอกเลยว่าต้องใช้เวลานานค่ะและก็จะต้องนำแบบก่อสร้างจริงไปใส่ในคอมพิวเตอร์ประเมินกันดูว่าเมื่อมันมีแรงของแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนมาขนาดนี้ตึกมันจะพังหรือไม่อย่างไรส่วนการตรวจสอบเรื่องการก่อสร้างก็จะต้องตรวจสอบจากเอกสารของรายงานต่างๆตอนนี้ ต้องเก็บตัวอย่างของเหล็กและคอนกรีตไปทดสอบด้วยนะคะว่าได้มาตรฐานหรือไม่อย่างไรนะคะมีเสียงการให้สัมภาษณ์ของอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ
ตอนนี้เราก็ทำคู่ขนานไปทั้งสองด้านทางด้านเรื่องของการตรวจสอบเรื่องแบบด้วยแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของการก่อสร้างด้วยครับ
ค่ะ ผลของการตรวจสอบครั้งนี้มันจะทำให้เรารู้ถึงสาเหตุแล้วคนที่จะต้องรับผิดชอบด้วย
ก็ต้องรู้นะครับเพราะว่าสาเหตุมันมีอยู่สองเรื่องก็มีออกแบบกับก่อสร้างนะครับเราเราดูทั้งสองทางนะครับว่าออกแบบ เอ่อเป็นเหตุให้อาคารพังถล่มไหมซึ่งตอนนี้เรากำลังวิเคราะห์ด้วยแบบจำลองอยู่นะครับเป็นเป็น เป็นการ ตรวจสอบด้วยวิทยาศาสตร์เลยเรื่องเรื่องคณิตศาสตร์จะเข้าแบบจำลองทางวิศวกรรมเลยครับจะบอกเลยว่ามันมันพังหรือไม่พังนะครับและอีกอันนึงก็คือเรื่องของ การก่อสร้างนะครับถ้ามันก็มีอยู่สองช้อยครับ
ส่วนหลังจากนี้เนี่ยจะนำผลไปสู่การดำเนินการอย่างไรเนี่ย ทางนายพงษ์นราเนี่ยก็บอกว่าได้ผลตรงนี้แล้วจะนำเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อแจ้งให้นายกรัฐมนตรีทราบก่อนนำผลเนี่ยส่งให้ตำรวจและกรมสอบสวนคดีพิเศษ นำไปดำเนินการต่อไปฮะ
เรื่องของการออกแบบโครงสร้างต่างๆนะคะถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่หลายคนบอกว่าถ้าพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนมันก็จะเข้าใจถึงสาเหตุของตึกถล่มในครั้งนี้ค่ะคงจะไม่มีใครตอบคำถามนี้ได้ค่ะคุณผู้ชมได้ดีไปกว่าวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของโครงสร้างต่างๆเหล่านี้นะคะวันนี้เราจึงมีโอกาสได้สนทนากันค่ะกับท่านศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศนะคะท่านเป็นนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยและท่านก็ยังเป็นอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ คุณอิทธิพันธ์ คุณชาดานะครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ฮะผ่านมาผ่านมาหลายวันแล้วเนี่ยมันมันนานนานไปไหมฮะคำตอบมันช้าหรือเร็วยังไงฮะอาจารย์มองไงฮะ
ตอนนี้ ผมดูว่าแม้จะผ่านมาประมาณสัก ใกล้ๆจะสี่สัปดาห์แล้วนะฮะ ก็เราเรายังไม่ได้คำตอบว่าตึกถล่มเพราะอะไร แต่ว่าเราต้องดู
ครับ
ความคืบหน้า หรือว่าเอ่อ progress ว่าข้อมูลที่เราได้เนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกว่ามันดีกว่าวันแรกๆเยอะ
ฮะ
นะครับแล้วตอนนี้ก็คือเราก็มีจุดที่เราจะไป ขยายผลหรือว่าไปไปโฟกัสได้ก็ต้องถือว่าถ้าได้ข้อมูล แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็ถือว่าก็น่าจะยอมรับได้แล้วนะครับ
ฮะโดยเฉพาะปล่องลิฟต์นี่มันยังไงครับอาจารย์ทุกคนเหมือนว่าจะมองว่าปล่องลิฟต์เนี่ยมันเป็นแกนหลักควรจะอยู่ตรงกลางมาอยู่ตรงริมการลดขนาดอะไรพวกนี้ตรงนี้มันพอจะเบื้องต้นอะไรได้บ้างไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับนี่แหละครับที่ผมบอกว่าเรามีความคืบหน้าของ อ่าเรื่องของว่าสาเหตุถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงแต่เราก็รู้ว่า เออมันอยู่ที่จุดไหนนะอย่างที่ท่านที่ที่ที่คุณอิทธิพันธ์พูดเนี่ยเอ่อจากการที่ที่ได้ไปวิเคราะห์ภาพวิดีโอเนี่ยเราก็พบว่าเอ่อตำแหน่งที่เอ่อเริ่มถล่มก่อนเนี่ยก็คือตัวบริเวณผนังปล่องลิฟต์ นะครับซึ่งเอ่อก็มีคนตั้งข้อสันนิษฐานต่างๆไว้มากมายเพราะว่า ปกติแล้วผนังปล่องลิฟต์เนี่ยถือว่าเป็นส่วนแข็งแรงของตัวอาคาร
ค่ะ
แล้วก็เป็นส่วนที่พยุงน้ำหนักของอาคารไว้ทั้งหลังเลยนะครับนั่นก็หมายความว่า ถ้าอาคารทั้งถ้าผนังปล่องลิฟต์พังเนี่ยจะทำให้อาคารทั้งหลังเนี่ยพังถล่มลงมาได้อย่างที่เราเห็น ตึกถล่มที่เกิดขึ้นกับตึกของสตงนะครับคราวนี้ ในแวดวงวิศวกรรมเราเนี่ยก็มีความสงสัยเป็นอย่างมากว่าทำไมปล่องลิฟต์เนี่ยถึงเป็นจุดเริ่มต้นได้ คราวนี้ก็ต้องบอกว่าอ่าตอนนี้ก็คือเรารู้แล้วว่าเราต้องโฟกัสตรงปล่องลิฟต์ นะแล้วก็มาดูว่ามันมีปัจจัยต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้อย่างไร
ค่ะ
นะครับตอนนี้เท่าที่เขามีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้เนี่ยก็มีประมาณสัก สามสี่ ประเด็นนะฮะ
อืม
ประเด็นแรกก็คือหนึ่งเนี่ย ตำแหน่งของผนังปล่องลิฟต์เนี่ยมันวางไว้ทางด้านหลังของตัวอาคาร ก็แปลว่ามันเกิดสภาวะของความไม่สมมาตร
ค่ะ อืม
ในการรับแรงในสภาวะนี้เนี่ยอาจทำให้โครงสร้างเกิดการบิดตัวได้ นะครับอันนี้เป็นปัจจัยข้อแรก
ค่ะ
ปัจจัยข้อที่สองเนี่ยก็คือมันมีข้อมูลจากทางสตงเองที่บอกว่า ตรงบริเวณผนังปล่องลิฟต์เนี่ยมันมีการแก้ไขโดยมีการปรับลดความหนาลง จากเดิมที่ออกแบบไว้เนี่ยสามสิบเซนเนี่ยเหลือยี่สิบห้าเซน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยที่สามก็คือเรื่องของวัสดุต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้างปล่องลิฟต์ไม่ว่าจะเป็นตัวเหล็กเส้นตัวปูน ตัวข้อต่อเหล็ก นะตอนนี้ก็ ตัวเหล็กเส้นเนี่ยทางสมอได้มีการเก็บตัวอย่างเหล็กไปพิสูจน์ละ ตอนนี้เราเหลือเรื่องของตัวปูนนะว่าจะต้องไปทำการเจาะตัวอย่างแล้วก็ไปทดสอบแล้วก็ดูว่าปูนเนี่ยมีค่ากำลังอัดได้ตามที่ออกแบบหรือไม่
อืม
นะครับ จากนี้ก็มีปัจจัยที่สี่ก็เป็นปัจจัยอื่นๆแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าการที่มันมีเครน ตั้งอยู่ในปล่องลิฟต์นะในวันที่เกิดเหตุ เพราะมันก็คืออยู่ในระหว่างการก่อสร้างหรือว่ามีการพูดถึงว่า ค่าแรงแผ่นดินไหวคลื่นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ย มันมีค่ามากกว่ามาตรฐานหรือเปล่าทั้งหมดตรงนี้ครับผมว่า มันมีสี่ปัจจัยหลักๆนะซึ่ง เราก็คงจะต้องมีการไปเก็บข้อมูลตามปัจจัยเหล่านี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องแบบ ปัจจัยเรื่องการแก้ไขแบบ ปัจจัยเรื่องตำแหน่งของปล่องลิฟต์ปัจจัยเรื่องวัสดุ แล้วก็เอามาสร้างแบบจำลองสามมิติเนี่ย เราก็จะดู เอ่อเราก็จะสามารถที่จะคำนวณวิเคราะห์ออกมาได้ว่าอาคารหลังเนี้ย มันสามารถที่จะต้านทานแผ่นดินไหวได้ได้หรือไม่ตรงจุดที่เป็นตำแหน่งของปล่องลิฟต์ครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าจากขั้นตอนจากนี้ไปก็คงใช้เวลาอีกไม่นานแล้วครับ
ใน ค่ะ อืม
นะครับ
ในสี่ปัจจัยที่อาจารย์เล่ามาให้เราได้ฟังกันนะคะจะต้องมีการไปทำโครงสร้างแบบจำลองสามมิติที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้เราจะให้น้ำหนักในปัจจัยไหนเป็นปัจจัยสำคัญเลยไหมคะในการที่เราจะจำลองแบบมาแล้วก็ตรวจสอบดูลึกตรงจุดนั้นเป็นพิเศษเลยค่ะ
ครับ อ่าตรงนี้ผมมีความคิดอย่างนี้นะผมผมคิดว่าเราต้องให้ปัจจัยน้ำหนักเนี่ยเท่าๆกันก่อนนะเพราะว่าเราต้องไม่เรียกว่าไม่เกิดการ
ครับ
bias หรือไม่เกิดความอคติในการที่เราจะคิดว่ามันเป็นปัจจัยนั้นปัจจัยนี้
ค่ะ ค่ะ
เอ่อที่ที่พูดอย่างนี้เพราะว่างี้ครับแต่ละปัจจัยเนี่ยถ้าสรุปออกไปแล้วมันจะมีผลชี้ขาดไปว่าใครต้องรับผิดชอบ
อืมครับ
อืม
นะฮะมันจะมีฝั่งทั้งฝั่งผู้ออกแบบ หรือว่าฝั่งคนที่ทำการก่อสร้างหรือว่าฝั่งที่ปรึกษาควบคุมงาน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องตรงนี้ผมคิดว่า เราควรเอาข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงๆที่เกิดจากการก่อสร้างนั้นเลยเนี่ยมาลองทำแบบจำลองคอมพิวเตอร์โดยที่เราไม่ใส่ bias ลงไปหรือไม่มีความเชื่อเป็นเบื้องต้นหรือไม่มีธงล่วงหน้าว่ามันเป็นปัจจัยนั้นปัจจัยนี้ แล้วก็ลองให้ผลวิเคราะห์มันออกมา สุดท้ายมันก็จะบอกเราเองครับเมื่อมันบอกเราออกมาแล้วเนี่ยว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากอะไรเนี่ยตรงนี้เราจะไปหาคนที่ต้องรับผิดชอบ ในสาเหตุตรงนั้นได้ งั้นผมมีความคิดว่าในขั้นตอนนี้ควรปล่อยให้กระบวนการเนี่ยมันเดินไปตามระบบวิทยาศาสตร์แล้วก็มันไม่ควรที่จะมีการชี้นำแต่สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือว่าเอ๊ะมันจะมีปัจจัยอื่นมาเพิ่มได้อีกไหม เพราะว่าหลักตอนนี้คือเราต้องวิเคราะห์ปัจจัยให้ครบเราต้องตั้งประเด็นให้ครบก่อนครับ
ครับ คือชาวบ้านเนี่ยที่สงสัยคือว่า คือตึกเนี้ยก่อสร้างหลังปี ห้าสิบ เนี่ย ในกฎหมายต้องรับเรื่องแผ่นดินไหว ในขณะที่ตึกที่ก่อนสร้างก่อนนั้นคาไว้อะไรไว้ มันไม่เป็นอะไรนี่ครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับจริงๆ เอ่อแต่แต่แต่ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะเอ่อตึกหลังเนี้ยก่อสร้างหลังปีห้าสิบก็จริง นะฮะแต่ว่าเอ่อก็จะมีการออกแบบให้รองรับแผ่นดินไหวอยู่แล้วระดับหนึ่ง นะครับซึ่งปัจจัยเรื่องแรงแผ่นดินไหวเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นปัจจัยหลักหรือเปล่า เพราะว่าวันนั้นวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมเนี่ยก็ต้องบอกว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแรงจริงๆนะครับแต่ว่าเราก็มีการเช็คข้อมูลค่าแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ก็พบว่ามันก็ยังไม่ได้เกิดมาตรฐาน
อือฮึ
อันเนี้ยมันมันบ่งชี้เห็นว่ามันเป็นเพียงอาคารแค่หลังเดียวที่ถล่มไปเนี่ย
ฮะ
มันก็ต้องต้องมีความไม่ปกติหรือมีความผิดแปลกอะไรออกไปจากอาคารหลังอื่นๆนะครับซึ่งซึ่งผมก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะเพราะว่าถ้าเรา เอ่อถ้านักวิชาการหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเอ่อชี้นำออกไปเนี่ยแล้วชี้นำไปในทางที่ผิดเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าใครคือคนต้องรับผิดชอบจริงๆนะครับ
อืม
ค่ะ เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าในรายละเอียดของโครงสร้างต่างๆที่ตอนนี้กำลังจะทำแบบจำลองกันออกมา รวมไปถึงปัจจัยต่างๆที่เราวางเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อีกไม่นานค่ะ น่าจะมีความชัดเจนว่าจริงๆแล้วสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไร แต่ทีนี้ค่ะกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณ เก้าสิบ วัน เป็นไปได้ไหมคะว่ามันอาจจะเร็วกว่านั้น หรือว่ามันจะไปไปตามกรอบที่กรมโยธาประกาศเอาไว้คะ
เอ่อตอนนี้เข้าใจว่าในเรื่องของการทำแบบจำลองเนี่ยก็จะต้องบอกว่าผู้ที่ทำแบบจำลองเนี่ยมันก็อาจจะมีความเอ่อเรียกว่าความแตกต่างของ ในแต่ละประสบการณ์ของของแต่ละทีมนะซึ่งเขาบอกว่าเพื่อที่จะให้ผลเนี่ย มันได้สรุปไปในทางเดียวกันเนี่ยทีมที่ทำแบบจำลองเนี่ยจะประกอบด้วยทีมที่ที่มาจากมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยสี่มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ด้วยกัน อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่าถ้าเราให้ทีมใดทีมหนึ่งทำเนี่ยบางทีความเชี่ยวชาญหรือว่าความรู้เฉพาะด้านของแต่ละทีมเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่เท่ากัน
อืม
ดังนั้นการที่มีสี่ทีมทำเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้เราขจัดปัญหาเรื่องของตัว เอ่อ ไบแอส หรือตัวอคติในตัวการสร้างแบบจำลองได้นะครับผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า เรารอสักพักหนึ่งนะผมคิดว่าตอนนี้เอ่อข้อมูลที่ได้เนี่ยผมผมคิดว่าในระยะเวลาที่รัฐบาลตั้งไว้เก้าสิบวันเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ ผมผมผมคิดว่าทุกคนก็คงคล้ายๆกับที่ผมคิดก็คือเราอยากได้คำตอบที่เร็วๆว่าทำไมตึกถล่มทำไมตึกพังแต่ว่าจริงๆสิ่งที่เราอยากได้และสำคัญมากกว่าก็คือว่าเราต้องการได้คำตอบที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับในระยะเวลาที่มันมันไม่นานเกินไป สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าในกรอบเวลาประมาณสักโอเคแปดสิบวันสองเดือนกว่าสามเดือนเนี่ยเป็นเป็นกรอบเวลาที่เหมาะสม
อืม
ถ้าเราเราเรารอถึงตรงนั้นนะครับแล้วเรารอดูว่าถ้าเขาขอขยายระยะเวลาอันนี้ผมว่ามีประเด็นปัจจัยอื่นแทรกซ้อนมาหรือเปล่าผมว่า
อืม
อืม
เราก็คงจะต้องปล่อยให้เขาได้ดำเนินการไปตามกรอบก่อนผมว่า แปดสิบเก้าสิบ วันเนี่ยยังเป็นตัวเลขที่ที่เรารับได้แต่ขอให้มันมีความมั่นใจออกมาว่าเราได้คำตอบที่ถูกต้องจริงๆครับ
ค่ะ อืม
ครับ อาจารย์ฮะ ตึกสตงถล่มเนี่ย มันบั่นทอนความเชื่อมั่นวงการก่อสร้างวงการวิศวะของไทยมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าเราจะฟื้นความเชื่อมั่นกลับมาเราต้องทำยังไงฮะ
คือผมผมผมก็ต้องบอกว่าเอ่อคำตอบว่าทำไมตึกถล่มเนี่ยสุดท้ายจะหาเจอ แต่ว่า มันยังมีสิ่งที่เราเรียกว่าขยะที่ซุกอยู่ใต้พรมอีกหลายเรื่องเลย นะครับจากเหตุตึกสตงถล่มเนี่ยเราเห็นถึงประเด็นปัญหาอื่นๆที่แทรกซ้อนอยู่เช่น
ค่ะ
เหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานคุณภาพมอก
อือฮึครับ
อืม
แล้วเหล็กตัวนี้มีการใช้งานที่ไหนบ้าง
อืม
ค่ะ
เป็นปัญหาเรื่องกำลังรับหนักของโครงสร้างอื่นที่ติดตามมาหรือเปล่า
ครับ
ข้อสองเราเห็นเลยว่า มันมีการออกมาอ้างว่าลายเซ็นวิศวกรเนี่ยถูกแอบอ้างเอาไปใช้ มันมีวิศวกรอายุถึง แปดสิบห้า แปดสิบหก เซนแล้วยังมาเซ็นแบบ แล้วตัวเองก็บอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่อง ไปเ
ฮะ
ค่ะ
อาลายเซ็นไปใช้ หรือแม้มันกระทั่งมีวิศวกรต่างด้าว จริงๆเขาก็มีใบอนุญาตได้นะครับ แต่ว่าเอาตรงๆแล้วต้องถามว่าเขาได้มาขออนุญาตอย่างถูกต้องตามสภาวิศวกรหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นปัญหาที่ที่เรียกว่า คือถ้าเป็นปัญหาวิศวกรเนี่ยแล้วมีการปลอมใบอนุญาต มีการแอบอ้างชื่อไปใช้เนี่ย อย่าลืมนะครับว่าวิศวกรเนี่ยคือต้นทางของความปลอดภัย
อืม
นะครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่
ค่ะ
แล้วเราไม่รู้เลยว่า เอ่อธุรกิจที่คนต่างด้าวเข้ามาทำเนี่ย มีการใช้วิศวกรอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นี่ผมยังไม่นับรวมถึงปัญหาที่เรียกว่าธรรมาภิบาลต่างๆของภาครัฐในการจัดซื้อจัดจ้างทำไมถึงมี เอ่อ ดี เอส ไอ ที่ต้องมาตรวจสอบในเรื่องของการมีบริษัทสัญชาติต่างด้าวในเรื่องของการมีนอมินีที่ไม่ได้เอามาสวมชื่อเฉยๆผมว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นปัญหาที่มันเป็นเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่า
ค่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็เป็นปัญหาที่มันสะท้อนอยู่ข้างใต้ ซึ่งจริงๆแล้วปัญหาของตึกถล่มสตงเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าสุดท้ายเราจะหาคำตอบเจอ แต่ถ้าเกิดเราไม่แก้ไอ้ปัญหาใหญ่ๆสามปัญหานี้เนี่ย มันจะมีเหตุตึกถล่มตึกสตงสองสามตามมา
อืมค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่า
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นข้อคิดจากอาจารย์นะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ฮะ
ที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ ยินดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
อาจารย์อมรนะคะ เป็นอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ข้อคิดสุดท้ายที่อาจารย์ให้กับพวกเราก็คือว่าตึกสตงที่มันถล่มลงมา แน่นอนว่ามันทำให้เราสะท้อนถึงเรื่องของวิศวกรรมต่างๆ ความเชื่อมั่นต่างๆ ในการก่อสร้างอาคาร แต่มันเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นสิ่งที่เราต้องย้อนกลับไปก็คือสิ่งที่มันอยู่ใต้พรมแล้วค่ะ
ครับ
เหตุทุจริตต่างๆ การละเลยไม่ตรวจสอบเรื่องของวัสดุต่างๆ อุ๊ยทุกอย่างมันรวมกันหมดเลย อันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะ ถ้าเรามองในแง่ดีว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จากนี้เราจริงจังกับเรื่องของการตรวจสอบสิ่งเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะคะ
คือย้ำนะฮะ สาเหตุต้องถูกต้องชัดเจน และออกไม่ล่าช้าจนเกินไป
อืม
เพราะไม่งั้นเราก็จะมีปัญหามองถูกมองว่า เอ๊ะ ถูกแทรกแซงหรือเปล่า
ใช่ค่ะอ่าก็หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านกำชับว่าขันน็อตนะคะ แล้วทางอาจารย์อมรก็มาให้สัมภาษณ์นี่ก็ดูเหมือนว่าจะสอดรับกันอยู่พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวติดตามกันไปยาวๆค่ะ มีความคืบหน้าเรานำเสนอกันแน่นอนค่ะ